สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวรหัส ROV เป็น ID ที่ 1626 ในราคา 5,890 บาทครับ 5,890 เป็นราคาที่ถูกถูกครับ มีทั้ง Last มวยไทย Ultimate Skin ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเอลสุทูเรนมีหมดเลย และ Ultimate ตัวอื่น Limited ตัวอื่น Legend ตัวอื่นยังมีอีกเยอะมากๆ Mythical Skin ทูเรนที่ในอดีตหมดกันไปประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาท ID นี้ก็สุ่มไว้แล้ว Miracle วูคองตรุษจีนก็มีให้ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ถ้าใครได้ ID นี้ไปนะครับ เพราะมียันเอรันดอร์จากเซรามูนไว้ด้วย ใครก็ตามที่สนใจดูคลิปนี้ให้จบได้เลยครับ 5,890 อะไรบ้าง ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มที่ข้อมูลเบื้องต้น ID นี้ Hero 98 skin 228 ID นี้มีกรอบโปรไฟล์เรืองแสงที่ใส่อยู่ตอนนี้ และก็กรอบโปรไฟล์อีกอันหนึ่งที่เป็นกรอบ World Cup 2022 นะครับ สามารถเลือกใส่ได้เลยนะครับ สถิติเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูสถิติเบื้องต้นของฮีโร่แต่ละตัวดูทีละแถวนะครับ 1 2 3 4 5 ใครดูไม่ทัน stop ได้เลยนะครับ โอเค สกอร์แข่งขันมีการเล่นตามนี้ซีซั่นทั้งหมดตามนี้และทุกโหมดรวมกันตามนี้คาราโนเชสเคยเล่นไว้ดังต่อไปนี้ภาพรวมในการเล่นแต่ละโหมด และจำนวนแมตช์อัตราชนะก็ตามนี้เลย สกอร์ผู้เล่น 100 คะแนนเต็มฉายาสมรภูมิติดระดับจังหวัด 2 ตัวละครด้วยกันดังต่อไปนี้แชมเปี้ยนชิพไม่เคยเล่นไว้ความสัมพันธ์ไม่มีครับ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นของ ID นี้นะครับฮีโร่ skin ก็ทุกอย่างตามนี้เลย ไปดูกันต่อที่เชิงลึกของฮีโร่และ skin ทั้งหมดฮีโร่เนี่ยขาดทั้งเกมอยู่ประมาณ 22 ตัวละคร 5 ตัวแรกตามนี้ ต่อไป 10 ตัว 15 ตัว แล้วก็ 16 17 รวมแล้วขาดทั้งหมด 17 ตัวละครดังต่อไปนี้ คุณผู้ชมไม่เห็นตัวละครไหนแปลว่า ID นี้ซื้อไว้แล้วนะครับ ก็สามารถทยอยเก็บเหรียญในเกมไล่ซื้อทั้งหมดได้อาจจะยกเว้นแค่เดอะแฟตกับ Wonder Woman ถ้า 2 ตัวละครนี้ไม่ใช่ตัวละครที่คุณเล่นอยู่แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสครับ ถัดมาคือ skin ใน ID ROV ตัวนี้มีด้วยกันทั้งสิ้นถึง 228 skin เราจะพาคุณผู้ชมไปดูทีละตัวเลยนะครับ จนถึงตัวสุดท้ายตั้งแต่ตัวแรกเลยครับ เดี๋ยวเลื่อนไปด้านล่างสุดก่อนนะครับ จะได้เริ่มกันที่ skin ตัวแรกใน ID ROV ตัวนี้จริงๆ โอเค สักครู่นะครับ โอเคถึงแล้วครับ เริ่ม skin ตัวแรกจะเป็น EVO ของ Butterfly ก็เวล1ทั้งคู่มี skin Heroic ปะปนกันไปหลายต่อหลายตัว ก็จะอยู่ทั้งหมดในคลังของ EVO แวนเวล1 EVO วูของ Food Monkey ปั้นไว้เวล3แล้วนะครับ ก็สูงกว่าทุกคนเลย แล้วก็มี Heroic Skin Epic Skin อีกหลายต่อหลายตัวรวมถึง skin ในตระกูล Legend ก็มีทั้งหลายตัว Butterfly เทนเรียวมาซิลไอริอดูอินทารามินา โทนบอลขาดเรียวมะมาหลอด skin FMVP นาคอสวาเลอร์พาสของคาเฟนี่และก็ skin อื่นๆอีกมากมายครับในตระกูล Legend ลาวิลอเลสเตอร์เทวนาซาตาซูกาเอรันดอร์คือ Legend เนี่ยเยอะมากๆฟอเรนติโนอวกาศเซเนียลอวกาศเรียกว่าคุ้มจริงๆครับเพราะโซน Legend เนี่ยก็นับด้วยตาเปล่าก็เกิน 20 ตัวแล้วครับมีอาเลนอีก Supreme skin ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มเพราะว่าตีว่า skin ละ 500 ครับคุณผู้ชมไอดีนี้มี 6 skin ก็ 3,000 แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุ้มมากๆครับ ultimate ใหม่ๆไม่ว่าจะทูเรนหรือเอลสุก็มีไว้ ultimate ยอดฮิตไม่ว่าจะริกเตอร์หรือคิวเลนก็มีให้มวยไทยล้า 2,000 คูปองยังลงทุนเติมไว้เลยครับดาบพิฆาตอสูรเซลฟิต limited จากวอลเลอร์พาร์ทและ skin และเทศกาลร้านค้าพเนจรนู่นนี่นั่นอีกมากมายมิราเคิลวูคองต้องคลิกให้ดูนิดนึงอันนี้ซื้อไว้ช่วงเทศกาลตรุษจีนก็มีด้วยครับเป็น skin ที่ไม่มีขายนะครับต้องรอกิจกรรมอย่างเดียวในอนาคตและก็ยังมี skin อื่นอีกครับเลื่อนลงไปเรื่อยๆก็จะเจอมี Limited Supreme Limited Mortal ที่ต้องใช้ลูกแก้วทองแลก skin Bleach ของ Lippo Limited Van Limited Erandor skin เอรันดอร์ทักซิโดก็เรียกได้ว่าเป็น skin ที่สวยที่สุดของทักซิโดและเป็น skin rare ที่ต้องรอกิจกรรมเซรามูนวนกลับมาไอดีนี้ทำการซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อยได้ไปเลยครับและยังมี skin อื่นๆอีกเพียบครับ Limited มูลาด นะครับ รวมถึง skin ทูเรนกระบี่ Spellblade Master หายากมากครับไอดีนี้ก็มีไว้ให้คุณผู้ชมด้วยนะครับคุ้มมากๆเลยครับตรงจุดนี้แล้วก็มี Limited Cafe นี่แต่งงาน Wedding Day ที่ต้องแลกด้วยลูกแก้วทองแล้วก็มีไอเทมอื่นๆอีกเพียบครับ Legend Limited RPL Elsu Limited คิวเลนฟุตบอล Limited ตำนาน Earl Half Oni Limited Florentino เป็นตัวสุดท้ายเลยครับก็นี่คือทั้งหมด 228 skin ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ 5,890 ได้ขนาดนี้เหลือจะเชื่อครับและยังมีในส่วนของ rune ที่เรียกได้ว่าไม่แย่เลยครับเพียงพอที่จะเล่นได้กับหลายๆตัวละครเลยมีทั้งหมดประมาณ160ชิ้นเท่าที่ผมนับนะครับ rune แถวแดงคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่ามันมีทั้ง rune cri 2แบบนะครับ rune เจาะเกราะ rune mage rune พลังโจมตี rune tank ที่ Golden Body ที่ปั้นเพิ่มนิดหน่อยก็คือได้แล้วแล้วก็มี rune mage ที่เป็น Desolate กับ rune Sage ที่เป็น rune พลังเวทคือเรียกได้ว่า rune แถวแดงเนี่ยก็เพียงพอที่จะเล่นได้ทุกสายเลยครับถ้าปั้น Golden Body เพิ่ม4ชิ้นก็จะดูดีขึ้นส่วน rune แถวม่วงก็มี Essence River เน้นดูดเลือดเวทแวมไพร์ก็มี Prey มี Protect ที่เน้นพลังชีวิตเน้นเกราะต่างๆ Blood Magic ของสาย Mage Spirit Assassinate ของ Carry Assassin ก็มีครับส่วน rune แถวเขียวก็มี Prowess ที่มี4ชิ้นก็ดันเพิ่มให้เป็น6ชิ้นเป็น10ชิ้นได้เลยครับแล้วก็มีพวก Dragon Call Stain เจาะเกราะกายภาพเจาะเกราะเวทมี Holy Light ที่เป็นพวกเกราะพวกแท้งต่างๆต้านทานต่างๆ Clarity ที่ลด cooldown ก็เรียกได้ว่า rune เนี่ย 160 ชิ้นที่มีมันก็สามารถเล่น adapt ได้กับทุกตัวละครแหละครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สายลึกขนาดนั้น ถ้าอยากให้มันหลากหลายก็อาจจะต้องปั้นเพิ่มเล็กน้อย แต่ผมคิดว่าเท่าที่มีตอนนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับ ก็พอที่จะเล่นได้เลยนะครับ ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อที่ของในคลังปรับแต่งก่อน เอฟเฟกต์สังหารมี 6 8 10 12 เอฟเฟกต์วาร์ป 6 8 10 12 13 ครับ เอฟเฟกต์วิ่ง 6 8 10 12 12 เช่นกัน อีโมจิมี 74 อัน แล้วก็พวกท่าเต้นชุดแต่งต่างๆ ผมจะไม่ได้พาคุณผู้ชมไปดูลึกขนาดนั้น ใครซื้อไอดีนี้ไปเดี๋ยวผมจะให้เขาเช็คด้วยตัวเองเลยครับ คลังของก็จะมีตราอัญเชิญชิ้นส่วนบัตรเช่าฮีโร่ skin จำนวนมาก พวกคัมภีร์ขั้นสูงคัมภีร์ทั่วไป อีโมจิต่างๆ รวมถึงบางอันก็เป็นแบบถาวรรอการกดรับ แล้วก็มีผลึกอุกกาบาตอีก 8 อัน สามารถเอาไว้แลก skin พวกเด็กซ์ตราหรือว่าพวกแกร็กอวกาศได้เลย แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไอเทมจีปาถะจากกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่ในคลังของแล้วก็หมดแล้วครับ นี่คือทั้งหมดของ ID RoV ตัวที่ 1626 Rank Commander 3 ครับ ตามนี้เลยนะครับ 5,890 บาท เอาข้อมูลหัวจรดเท้าของ ID นี้กลับไปเป็นของคุณได้เลย ดังนั้นใครก็ตามที่สนใจติดต่อมาสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่แฟนเพจ J เติมเกม ลิงก์แฟนเพจผมจะแนบไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ คลิกมาพูดคุยสั่งซื้อ ID กับเราได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปผมขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิว ID RoV ครั้งถัดไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ